เป็นสีขาวสื่อถึงความบริสุทธิ์ สื่อถึงพระพุทธ สีที่สองคุณโยมเห็นไหมเอ่ยสีเหลืองอ่อน สื่อถึงพระธรรม เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ
เชิญด้านในครับ
นิ่งมากเลย
อันนี้ตกมาใส่มือใส่ปากหลวงพ่อเอง แล้วหลวงพ่อก็รักษามาจนกว่ารักษามาให้เราจนได้มาถึงประเทศไทย